วันนี้มาดูข้อมูลสำคัญในประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องราวของสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวกำลังจะสวรรคตนะครับ หรือว่ารัชกาลที่สามนั่นเองนะครับ มีข่าวลือนะครับจากชาวต่างชาติจากสื่อต่างประเทศนะว่าตัวรัชกาลที่สามเองเนี่ยท่านทรงต้องการให้พระราชโอรสขึ้นครองราชย์นะครับ ซึ่งมีตัวนักข่าวหรือว่าเป็นมิชชันนารีชาวอเมริกันเนี่ยซึ่งมาอยู่ในสยามประมาณ สิบแปด ปีนะครับ ได้ส่งข่าวไปยังสื่อในประเทศสิงคโปร์ก็คือหนังสือพิมพ์สิงคโปร์ฟรีเพรสนะครับ โดยไม่ระบุวันที่ตีพิมพ์นะมิชชันนารีชาวอเมริกันคนนั้นมีชื่อว่าจอห์นเทเลอร์โจนส์นะครับ โดยสาระสำคัญของข่าวก็คือการรายงานเหตุการณ์ที่มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างช่วงเปลี่ยนแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่สามไปรัชกาลที่สี่นะครับ โดยเนื้อความที่ตัวจอห์นเทเลอร์โจนส์นะครับส่งไปยังหนังสือพิมพ์ที่สิงคโปร์ผมเอามาจากศิลปวัฒนธรรมนะครับ มีความตอนหนึ่งว่าครั้นเมื่อพระเจ้าแผ่นดินทรงตระหนักแน่ว่าไม่สามารถดำรงพระองค์อยู่นานก็ร้อนพระราชหฤทัยอยากจะให้ยกพระราชโอรสหนึ่งในสิบสองพระองค์ขึ้นเป็นรัชทายาทแต่พวกข้าราชการผู้มีศักดิ์สูงในรัฐบาลไม่เห็นชอบในการเลือกเช่นนั้น พระเจ้าแผ่นดินมิเคยยกย่องพระสนมคนใดในจำนวนมากให้ขึ้นอยู่ในตำแหน่งพระมเหสี พระราชโอรสของพระองค์จึงไม่มียศอันควรแก่ราชบัลลังก์ นอกจากนั้นยังมีบุคคลสองท่านผู้เป็นพระราชโอรสพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ก่อนและพระมเหสี ในเวลานี้มีพระชนอยู่และมีฐานะควรแก่ตำแหน่งด้วยทั้งสองท่าน ก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎกับทูลกระหม่อมกรมขุนอิสเรศ พวกข้าราชการจึงประชุมพร้อมกันเลือกตั้งเจ้าฟ้าพระองค์ที่กล่าวก่อนขึ้นเป็นรัชทายาทสืบจากพระเจ้าแผ่นดินปัจจุบัน คือถ้าแปลนะครับก็ประมาณว่ารัชกาลที่สามเนี่ยก็มีความต้องการให้พระราชโอรสนะครับขึ้นเป็นรัชทายาทแต่ว่าพอพวกขุนนางผู้ใหญ่นะครับตระกูลบุญนาครู้ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ อีกอย่างนึงเนี่ยสมัยของรัชกาลที่สามเนี่ยไม่มีราชินีนะครับไม่มีพระมเหสีนะมีแต่เจ้าจอมนะครับดังนั้นสถานะของพระราชโอรสเนี่ยจึงไม่ได้เหมือนกับถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือไม่เหมาะกับราชบัลลังก์นะซึ่งทางผู้รายงานเขาก็ได้บอกต่อไปนะครับว่าจริงๆแล้วลูกของรัชกาลที่สองเนี่ยมีอีกสองคนนะครับที่มี status ที่เหมาะที่จะขึ้นครองราชย์ก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎหรือว่ารัชกาลที่สี่นะครับกับกรมขุนอิสเรศหรือว่าพระปิ่นเกล้านะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นพูดง่ายๆคือเป็นพี่น้องแม่เดียวกันนะครับเป็นพระปิ่นเกล้าท่านเป็นน้องนะครับเจ้าฟ้ามงกุฎรัชกาลที่สี่ท่านเป็นพี่นะรายงานต่อไปนะครับว่าเมื่อรัชกาลที่สามทรงทราบผลประชุมของขุนนางเนี่ยว่าจะถวายสมบัติให้เจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยก็โอเคนะครับก็อำนวยตามคำปรึกษานั้นนะครับก็เหมือนกับว่าโอเคยอมนะครับไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ ซึ่งพอชาวต่างชาตินะครับทราบนะครับว่าพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่เนี่ย จะเป็นพระจอมเกล้าเนี่ยก็ดีใจนะครับเพราะว่าตัวพระจอมเกล้าเนี่ยท่านค่อนข้างที่จะติดต่อกับชาวต่างชาติค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีหัวสมัยใหม่มีการลือว่าจะทรงเปลี่ยนแปลงระบบระเบียบราชการหลายๆอย่างเนี่ยรวมถึงนโยบายการต่างประเทศนะครับเช่นการลดภาษีการยอมให้ ค้าขายกับต่างประเทศมากขึ้น คือรัชกาลที่สามเนี่ยท่านจะไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรกับชาวตะวันตกมากนักนะครับ แต่ว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยท่านค่อนข้างจะเป็นหัวสมัยใหม่นะครับ ทางฝรั่งเขาก็บอกกันไปเลยนะครับ ว่าจะเป็นนิวสยามนะเป็นสยามใหม่นั่นเอง มีข้อความระบุไว้เลยนะครับ ว่าในยุโรปได้ตั้งตาคอยมานานแล้ว อยากให้เจ้าชายทั้งสองนี้ขึ้นทรงอำนาจในประเทศไทย เพราะจะเป็นที่ควรหมายได้ว่าบ้านเมืองจะเริ่มเข้าสู่ยุคใหม่อันรุ่งเรืองกว่าแต่ก่อน เจ้าชายทั้งสองพระองค์นี้ได้เตรียมพระองค์มานานแล้วเพื่อให้สมแก่ฐานะสูงที่ทรงรับในเวลานี้ คือทรงศึกษาและทรงติดต่อกับชาวยุโรป และหลังจากที่รัชกาลที่สามท่านเสด็จสวรรคตนะครับ ข่าวลือต่างๆก็เป็นเรื่องจริง พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สี่ หรือว่ารู้จักกันในฐานะคิงมงกุฎนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ